สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปนัดดาหลิมเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนน้ำรินพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องดาวหินน้อย ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในค่ำคืนที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวนับล้าน พวกมันทอแสงระยิบระยับราวกับแข่งขันกันว่า ดาวดวงใดจะสามารถทอแสงออกมาได้สวยที่สุด แต่มีเพียงดาวดวงหนึ่งเท่านั้นที่ไม่สามารถทอแสงออกมาได้ ตั้งแต่ดาวดวงนี้เกิดมาก็เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งที่ประดับอยู่บนท้องฟ้า เขาไม่เคยทอแสงออกมาเลย เพื่อนๆต่างหัวเราะเยาะและเรียกเขาว่าดาวหินน้อย ดาวหินน้อยรู้สึกได้ว่ามันช่างน่าอับอายเหลือเกิน ทำไมกันนะ แสงเพียงนิดเดียวทำไมเขาถึงไม่มี เขาอยากเปล่งประกายเหมือนดาวดวงอื่น เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาแสงของตนเอง ดาวหินน้อยเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลและข้ามภูเขาใหญ่ๆอีก10ลูก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีท่าทีเหน็ดเหนื่อยแม้แต่เพียงนิดเดียวเลย ระหว่างทางเขาได้เจอกับเหล่าก้อนเมฆ สวัสดีครับ คุณก้อนเมฆ สวัสดี เจ้าชื่อดาวหินน้อยใช่หรือไม่ ใช่ครับ ข้าชื่อดาวหินน้อย เจ้าอยากมีแสงเป็นของตนเองมากขนาดนั้นเชียวหรือ ใช่ครับ ท่านรู้วิธีหรือ รู้สิ ข้าเกิดก่อนเจ้าตั้งหลายพันปีเชียวนะ เอาละเอาละเจ้าจงเดินทางไปตามหาท่านพระอาทิตย์ที่สุดขอบฟ้าอันไกลโพ้น หวังว่าเขาจะช่วยเจ้านะ ครับ ขอบคุณครับ จากนั้นเหล่าก้อนเมฆก็ได้จากไป ดาวหินน้อยจึงตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อตามหาท่านพระอาทิตย์ และแล้วดาวหินน้อยก็ได้มาถึงสุดขอบฟ้าอันไกลโพ้น แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เจอกับท่านพระอาทิตย์เลย ท่านพระอาทิตย์ครับ ท่านพระอาทิตย์ ท่านพระอาทิตย์อยู่หรือเปล่าครับ ดาวหินน้อยตะโกนเรียกท่านพระอาทิตย์จนสุดเสียง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากใครเลย ดาวหินน้อยจึงเริ่มรู้สึกผิดหวัง เขาคงจะไม่ได้เจอกับท่านพระอาทิตย์จริงๆแล้วสินะ แอะแฮม คุณพระจันทร์ ดาวหินน้อย เจ้ามาถึงที่นี่เชียวหรือ เจ้าอยากมีแสงเป็นของตนเองมากขนาดนั้นเชียวหรอ ใช่ครับ ข้าอยากมีแสงเป็นของตนเองจริงๆ เจ้านี่ช่างมีความพยายามจริงๆนะ พระจันทร์รู้สึกถึงความมุ่งมานะของดาวหินน้อย เขายิ้มบางๆพร้อมพูดกับดาวหินน้อยว่า คุณพระอาทิตย์สหายของข้าเขากำลังหลับอยู่ เจ้าจงรอที่นี่สักประเดี๋ยว พอถึงรุ่งเช้าเขาจะมาเอง ครับ ขอบคุณครับ จากนั้นคุณพระจันทร์ก็ได้จากไป ดาวหินน้อยตั้งหน้าตั้งตารอจนในที่สุด ท่านพระอาทิตย์ก็ปรากฏ โอ้โห โอ้โห นั่นท่านพระอาทิตย์จริงๆหรือครับ ใช่แล้ว ข้านี่แหละ ท่านพระอาทิตย์ พระจันทร์สหายของข้าเล่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าให้ข้าฟังแล้ว ท่านสามารถทำให้ข้ามีแสงเป็นของตนเองได้จริงๆหรือครับ ได้สิ ข้าน่ะทำได้ทุกอย่าง งั้นก็ทำเลยสิครับ ทำเลย เจ้านี่ช่างใจร้อนเสียจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ข้าขอตัวไปทำธุระก่อน ข้าขอฝากกล่องสมบัตินี่ กล่องสมบัติของข้าให้เจ้าดูแลได้หรือไม่ ได้ครับ แต่ว่าเจ้าห้ามเปิดมันเด็ดขาดนะ ครับ ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่เปิดมันเด็ดขาด จากนั้นท่านพระอาทิตย์ก็ได้จากไป แล้วในเวลาต่อมาก็มีกาดำตัวหนึ่งบินมา มันพยายามเกลี้ยกล่อมให้ดาวหินน้อยเปิดกล่องสมบัติ ก้า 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 เจ้ารู้หรือไม่ว่าในกล่องสมบัตินี้มีอะไร ข้ารู้นะว่าเจ้าน่ะไม่รู้ แต่ข้าน่ะรู้ รู้แล้วก็บอกมาสิครับว่าในกล่องสมบัตินี้มีอะไร ข้าไม่อยากเปิดมัน ข้าบอกให้เจ้าฟังก็ได้ แต่เจ้าห้ามเอาไปบอกใครเชียวนะ ครับ ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่บอกใคร ในกล่องสมบัตินี้มีแสงที่สวยที่สุดในโลก เปิดมันสิ เปิดมันเลย แสงสีทองที่สวยที่สุดก็จะเป็นของเจ้า ดาวดวงใดก็จะสวยไม่เท่ากับเจ้า เปิดสิ เปิดเลย ของข้างในกล่องนี่เป็นของที่เจ้าตามหาไม่ใช่หรือ ใช่ครับ แต่ข้าไม่เปิดมันเด็ดขาด ท่านพระอาทิตย์ได้สั่งไว้ ฮะ แล้วเจ้าจะเสียใจที่ไม่เชื่อข้า จากนั้นอีกาก็ได้บินจากไป ข้าน่ะไม่เคยเสียใจกับการตัดสินใจของตนเองหรอกนะ เจ้าทำถูกแล้วล่ะดาวหินน้อย คุณพระอาทิตย์ คุณพระอาทิตย์กลับมาแล้วหรือครับ ใช่ ข้ากลับมาแล้ว ข้ากลับมาเพราะเจ้าปฏิเสธอีกาดำตัวนั้น ทำให้ข้ารู้ว่าเจ้าน่ะมีความซื่อสัตย์จริงๆ เอาล่ะ เอาล่ะ เจ้าจงค่อยๆเปิดกล่องสมบัตินี้ออกสิ ครับ จากนั้นดาวหินน้อยก็ได้เปิดกล่องสมบัตินี้ออก ทันใดนั้นเองแสงสีทองก็พุ่งเข้ามาหาดาวหินน้อย โอ้โห โอ้โห นี่มันแสงอะไรกันครับเนี่ย แสงแห่งความซื่อสัตย์ยังไงล่ะ ถ้าเจ้ายังคงมีความซื่อสัตย์ต่อไป แสงนี้ก็จะอยู่ติดตัวเจ้าตลอดไปยังไงล่ะ จิ แสงนี้น่ะหรอครับ ใช่สิ ฮ่าแต่ว่าตอนนี้ข้าน่ะง่วงแล้ว ข้าขอตัวไปนอนก่อนนะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะ เจ้าดาวสีทอง ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ ตั้งแต่นั้นมาดาวหินน้อยก็ได้ชื่อใหม่ว่าดาวสีทอง ถึงแม้นั่นเองเขาก็ไม่เคยโอ้อวดตนเองว่าสวย และเขายังคงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของตนเอง จำไว้นะคะเด็กๆ ผู้ใดที่มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นก็จะได้รับสิ่งตอบแทนเป็นของขวัญที่วิเศษสุดเช่นกัน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ